สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องติ๋วผู้หญิงขายรถค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวติ๋วจะพานำชมรุ่นไหน แล้วก็แคมเปญเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยอย่าเพิ่งเบื่อติ๋วกันนะคะ ไปค่ะเดี๋ยวติ๋วพานำชมค่ะ เดี๋ยวติ๋วจะพานำชมรุ่นไหนนะคะ เดี๋ยวให้ลูกค้าเดาก่อนเลยว่าเป็นคันไหนคะที่ติ๋วจะพานำชมวันนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันทีละคันเลยค่ะคันนี้นะคะเป็นตัว สองจุดแปด จี อาร์ Sport นะคะ ตัวเตี้ยนะคะ แต่ว่าติ๋วจะพานำชมนี่เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋าจะเป็นคัน สอง รุ่นนี้นะคะ ข้างหลังติ๋วนี่นะคะ ซึ่งเป็นรถของคุณลูกค้าติ๋วรอส่งมอบนั่นเองนะคะ จะเป็นในส่วนของตัว สองจุดสี่ mid เกียร์ manual นะคะ เป็นรุ่น หกสิบ ปีค่ะ คุณลูกค้าจ๋าตัวนี้นะคะ สองจุดสี่ mid เกียร์ manual เป็นรุ่น หกสิบ ปี ซึ่งคลิปก่อนหน้านี้ติ๋วทำเป็นรุ่น หกสิบ ปีเกียร์ออโต้ไปแล้วนะคะ แล้วก็ติ๋วมาทำเกียร์ manual ให้ได้ชมกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้นะคะจะพาในนำชมในส่วนของรุ่น Rocco ด้วยค่ะ คุณลูกค้าจ๋า ซึ่ง Rocco เนี่ยติ๋วพานำชมหลายๆคลิปแล้วเนาะ แต่ว่าตัวนี้ก็คือจะเน้นย้ำให้อีกเพิ่มเติม เพราะว่าคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้ใช้เงินออกรถ แปดร้อย บาทค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ส่วนลูกค้าท่านนี้นะคะใช้เงินออกรถนั้นก็คือใช้แคมเปญดอกเบี้ยถูกพิเศษนั่นเองค่ะนะคะ ดอกเบี้ยถูกพิเศษนะคะคันนี้แล้วก็อันนั้นออกรถ แปดร้อย บาท แล้วก็ได้ของแถมอะไรบ้าง แคมเปญเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ เดี๋ยวติ๋วจะพานำชมในส่วนของตัวรุ่น สองจุดสี่ D-Cab ตัวรุ่น หกสิบ ปีก่อนเลยนะคะ นี่เลยค่ะ คันข้างหลังติ๋วนะคะ ซึ่งของคุณลูกค้าของติ๋วท่านนี้นะคะ ดาวอยู่ที่ สองแสน นะคะ แล้วก็ผ่อนอยู่ที่ หก ปีค่ะ คุณลูกค้าจ๋า ผ่อนอยู่ที่ หก ปีนะคะ ได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า สตางค์นั่นเองค่ะนะคะ ดอกเบี้ยยังไม่ถึงบาทเลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋า ผ่อนยาวๆแล้วได้ดอกเบี้ยถูกด้วยนะคะ ดาวอยู่ที่ สองแสน แล้วก็ได้ดอกเบี้ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า สตางค์นั่นเองค่ะนะคะ แล้วได้ของแถมอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ตามที่คุณลูกค้าเห็นตามนี้เลยค่ะนะคะรถคันนี้นะคะ ติ๋วจะสไลด์ส่งที่จังหวัดอุดรค่ะนะคะ คุณลูกค้าของติ๋วสั่งจองที่ จังหวัดอุดรนะคะ แล้วก็จะสไลด์ส่งที่จังหวัดอุดรค่ะนะคะ ในรุ่น หกสิบ ปีนี้ติ๋วก็อธิบายตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าแตกต่างอะไรยังไงบ้างนะคะ กับรุ่นมิดธรรมดา แล้วก็ความแตกต่างนะคะ อย่างที่คุณลูกค้าเห็นนะคะ ตัวมิดตัวรุ่น หกสิบ ปีกับตัวรุ่น Rocco ความแตกต่างก็จะอย่างที่เห็นค่ะคุณลูกค้าจ๋านี่เลยดูในส่วนของด้านหน้าก่อนเลยนะคะอ่าเดี๋ยวเรามานำชมฝั่งนี้กันเลยนะคะอ่าตัวนี้นะคะเป็นตัวเกียร์ธรรมดานะคะหรือว่าเกียร์ manual นั่นเองนะคะเป็นตัวรุ่น หกสิบ ปีนะคะว่าได้แตกต่างอะไรบ้างคลิปก่อนหน้านี้ติ๋วได้อธิบายไปแล้วนะคะแต่ว่าคลิปนี้ก็คือเดี๋ยวจะพานำชมรถรอบๆคันไปแล้วกันนะคะว่าแตกต่างกันอะไรกันบ้างนะคะก็มีล้อแม็กเอยสีดำอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็สัญลักษณ์ตัวนี้เป็นสีดำนะคะซึ่งติ๋วอธิบายก่อนคลิปก่อนหน้าแล้วอะค่ะลูกค้าจ๋านะคะแล้วก็คุณลูกค้าของติ๋วได้ดอกเบี้ยถูกพิเศษไม่พอได้อุปกรณ์ของแถมฟรีตกแต่งตามนี้เลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าฟรีทุกอย่างตามที่เห็นเลยค่ะนะคะติ๋วจะติ๋วจะพาไปเร็วๆหน่อยนะคะอ่าค่ะจะพาไปเร็วๆหน่อยนะคะเพราะว่าซึ่งความแตกต่างติ๋วอธิบายตั้งแต่คลิปก่อนหน้านี้แล้วนะคะติ๋วก็จะพานำชมอธิบายทีละจุดทีละจุดแบบนี้ไปเร็วๆหน่อยนะคะ เพราะว่าได้อธิบายก่อนต้นคลิปไปแล้วนะคะนี่เลยจ้ะจะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้เป็นเกียร์แมนนวลนะคะคุณลูกค้าจ๋าอ่านี่เลยค่ะอันนี้เป็นรุ่นหกสิบปีนะคะจะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวติ๋วจะพานำชมในส่วนของตัวรุ่น Rocco นะคะต่อและที่ใช้เงินออกรถ แปดร้อย บาทค่ะเดี๋ยวไปกันค่ะชมในส่วนของตัวรุ่น Rocco นะคะที่ใช้เงินออกรถ แปดร้อย บาทค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะนี่เลยตัว Rocco สุดหล่อสีดำคันนี้เลยนะคะซึ่งเป็นตัวที่ขายดีมากๆนะตอนนี้เลยนะคะคุณลูกค้าจ๋าใช้เงินออกรถ แปดร้อย บาทแล้วก็ได้ดอกเบี้ยถูกพิเศษด้วยค่ะดอกเบี้ยสองบาทนิดๆค่ะคุณลูกค้าจ๋าเดี๋ยวติ๋วจะขึ้นลิงก์ขึ้นรายละเอียดไว้ให้ว่าใช้เงินออกรถแปดร้อยบาทแล้วก็ผ่อนค่างวดเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวติ๋วจะส่งขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะอ่ะแล้วนั่นคือส่วนของใช้เงินออกรถแปดร้อยบาทนี้นะคะลูกค้ายังได้ของแถมฟรีทั้งหมดเลยค่ะคุณลูกค้าจ๋าได้ของแถมประกันพวกฟิล์มพวกพวกกระสินพวกสีอะไรต่างๆนานาได้หมดครบเลยค่ะคุณลูกค้าแค่นำเงินออกรถแปดร้อยบาทแล้วก็ขับรถออกไปได้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวติ๋วอธิบายอย่างรวดเร็วว่าลูกค้าได้อะไรบ้างนะคะในของแถมที่ออกรถแปดร้อยบาทนี้นะคะก็จะมีในส่วนของนี่เลยค่ะเหมือนคันตัวหกสิบปีนะคะก็จะเป็นในส่วนของติดตั้งฟิล์มกันสาดนะคะเบ้ารองมือเปิดแคปล่าค่ะคุณลูกค้าจ๋านะคะตัวนี้ติ๋วจะใส่ให้ทุกคันเลยค่ะแต่ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ดูอยู่ไม่ชอบก็แจ้งกับเซลล์ได้เลยก็แจ้งกับติ๋วได้เลยค่ะไม่ติดตั้งก็ได้เช่นกันนะคะอ่านี่เลยค่ะนะคะออกรถแปดร้อยบาทได้แคมเปญของแถมตามนี้นะคะแล้วที่สำคัญเน้นย้ำเลยนะคะ ได้ดอกเบี้ยถูกพิเศษด้วยผ่อน แปดสิบสี่ งวดดอกเบี้ย สอง บาทนิดๆเองค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ เป็นอย่างนี้เลยค่ะนะคะ พร้อมกับตัวฝาครอบกระบะท้ายนี่เลยค่ะ ก็ติดตั้งมาให้แล้วนะคะ ออกรถแบบหล่อๆนะคะ แถมใช้เงินออกรถแค่ แปดร้อย บาทเองค่ะนะคะ นี่เลยจ้ะคุณลูกค้าจ๋า ออกรถ แปดร้อย บาทนั้นมีอยู่จริงค่ะ มีอยู่จริงเลยนะคะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ติ๋วจะพานำชมแบบรวดเร็วหน่อยนะคะ เพราะว่าติ๋วจะอธิบายแต่ละคลิปแต่ละคลิปเยอะอยู่เหมือนกันในส่วนของรุ่น Rocco นะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านไหนอยากให้ติ๋วนะคะ พานำชมรุ่นไหนก็คอมเมนต์ใต้วิดีโอมาได้เลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวติ๋วขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้เป็นไงบ้างคะ ติ๋วพานำชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของ สอง รุ่นนะคะ จะเป็นในส่วนของตัว สองจุดสี่ mid เกียร์ธรรมดา รุ่น หกสิบ ปี แล้วก็ตัว Rocco ใช้เงินออกรถ แปดร้อย บาท แล้วก็ตัวรุ่น หกสิบ ปีใช้ดอกเบี้ยถูกพิเศษ ศูนย์จุดเจ็ดเก้า สตางค์นะคะ ผ่อนอยู่ที่ หก ปีหรือว่า เจ็ดสิบสอง งวดนั่นเองค่ะนะคะ ก็คือจะเป็นประมาณนี้นะคะ คุณลูกค้าจ๋าถ้าติ๋วพูดเร็วไปยังไงก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ แล้วที่สำคัญต้องขอขอบพระคุณคุณลูกค้าที่รับชมแล้วก็รับฟังนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะคุณลูกค้าจ๋าเป็นกำลังใจที่ดีเลยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องติ๋วผู้หญิงขายรถด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าสนใจออกรถนะคะ อย่าลืมทัก Line id หาติ๋วนะคะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ ติ๋วยินดีบริการนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ในประเทศไทยหรือต่างประเทศค่ะนะคะ ทักกันมาได้เลยค่ะ คุณลูกค้าจ๋านะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ติ๋วต้องขอตัว แล้วก็ขออนุญาตสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย